ความหมายตั้งใจเด้อ จังสิเข้าใจความหมายของวัดสำคัญวันวิสาขะเนี่ยว่าจังไดแน่ เอานั่งก็ได้ดอกบ่ยืนก็ได้จับดอกไม้ธูปเทียนไว้ หลักกาวน้ำก้นเด้อดังๆโลด ว่าน้ำก้น อ่าน้ำก้น หันดามยังบุตธัสสะภะคะวะโตปุปภาคณมะกะรังกะโรมะเส โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยะมัมหะโคมะยัง ภะคะวันตัง สรณังกตา โยโนภะคะวา สัทธา ยัสสะจา มะยัง ภะคะวะโต ธัมมังโรเจมะ อโหสิโค โสภะคะวา มัชฌิเมสุ ชนะปะเดสุ อริยเกสุ มนุสเสสุ อุปปันโน ขัตติโย ชาติยา โกตโม โคเตนะ สักยปุตโต สักยกุลา ปัปปะสิโต สเดวะโลเก สมาระเก สะบรหมเก สัสสะมนา บรหมณียา ปะชายะ สเดวะมนุสสายะ อนุตตรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ นิสังสายัง โซโคโคโซภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน สุกโตโลกวิดู อนุตตโร ปุริสะ ปุริสะธัมมสารถิ สัทธา เดวมนุสสานัง บุตโธภะคะวา สวากขาโต โคปนา เตนะภะคะวตาธัมโม สันดิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวดิตัพโป วินยูหิ สุปฏิปันโน โคปนัสสะ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะดิดังจตาริ ปุริสายุกานิ อัฏฐปุริสปุกลา อะยังโคปนา ปฏิมา ตังภะคะวันตัง อุดิสสะ กะโตปฏิฏฐาปิโต ยายาวะเดวะ ดัสเนนะ ตังภะคะวันตัง อนุสริตวา ปะสาดา สังเวกะ ปฏิลาภายะ มะยังโค เอเตระหิ อิมัง วิสาขปุณณมีกาลัง ตัสสะภะคะวะโต ชาติสัมโบธิ นิพพานะ กาลสัมมตัง ปัตตวา อิมังทานัง สัมปัตตา อิเม ดันดาดีปะ ทูปานิสการเร กะเหตวา อัตโนกายัง สักการูปทานัง กริตวา หาตัสสะภะคะวะโต ยะถาพุจเจกุเน อนุสรันตา อิมังปฏิมาคารัง ติขตุง ปดักขินัง กริสามะ ยะถากะหิเตหิ สการเรหิ ปูชังกุรุมานา สาธุโนพันเต ภะคะวา สุจิระปรินิพุโตปิ ญาตเบหิ กุเนหิ อติตารมณตายะ ปัญญายมาโน อิเมอัมเหหิ กะหิเตสการเร ปะ ปฏิกะปฏิกันหาตุ อัมหากัง ดีคารตัง หิตายะสุขายะ บัดนี้เราทั้งหลาย ถึงซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใดแล ว่าเป็นที่พึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด เป็นพระศาสดาของเราทั้งหลาย และเราทั้งหลายชอบใจ พระธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใด พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นแล ได้ทรงอุบัติแล้ว ในหมู่มนุษย์ชาวอริยกา มัชฌิมชนบท เป็นกษัตริย์โดยพระชาติ มีพระนามว่าโคตมะ โดยพระโคตร เป็นโอรสแห่งเจ้าสากยะ เสด็จออกบรรพชา จากสากยสกุล พระองค์ได้ตรัสรู้ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในโลก กับด้วยเทวดา มารพรหม ในประชาชน กับด้วยสมณะและพราหมณ์ <coughs> กับด้วยเทวดาและมนุษย์ ข้อนี้ไม่ต้องสงสัยเลย พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ชอบเอง ทรงถึงพร้อม ด้วยวิชาและจารณะ เสด็จไปดีแล้ว ทรงรู้แจ้งซึ่งโลก เป็นสารถี ผู้ฝึกบุคคล ที่ควรฝึกได้ ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า <coughs> เป็นพระศาสดาของเทวดา และมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้ตื่นแล้ว เบิกบานแล้ว เป็นผู้มีโชค อันหนึ่ง พระธรรม อันพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นแล ตรัสดีแล้ว เป็นคุณอันผู้ได้บรรลุพึงเห็นเอง ไม่ประกอบด้วยการ ควรเรียกให้มาดู ควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูชน พึงรู้เฉพาะตัว <coughs> อันหนึ่ง พระสงฆ์สาวก ของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นแล เป็นผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเป็นธรรม ปฏิบัติชอบยิ่ง นี่คือสี่คู่แห่งบุรุษ จัดเป็นแปดบุคคล พระสงฆ์สาวก ของพระผู้มีพระภาคเจ้านี้ เป็นผู้ควรของคำนับ ควรของต้อนรับ ควรของทำบุญ ควรกระทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ก็พระปฏิมากรนี้แล อันพุทธศาสนิกชน ได้สร้างประดิษฐานไว้ เจาะจงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เพียงเพื่อระลึกถึง พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ด้วยทัศนกิจแล้ว จึงกลับได้ซึ่งความเลื่อมใส และความสลดจิต บัดนี้ เราทั้งหลาย มาถึงการวิสาขปุณณมี ซึ่งทราบกันดีแล้วว่า เป็นการที่ประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน ของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นแล ต่างมาประชุมกัน ยังสถานที่แห่งนี้ ถือเอาเครื่องสักการะ มีเทียนและธูปเป็นต้นเหล่านี้ กระทำกายของตน ให้เป็นดังภาชนะ รองรับเครื่องสักการะ ระลึกถึงอยู่ ซึ่งพระคุณอันเป็นจริงอย่างไร ของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น จักกระทำประทักษิณ พระปฏิมานี้ สิ้นวาระสามรอบ กระทำอยู่ ซึ่งการบูชา ด้วยสักการะทั้งหลาย ตามที่ข้าพเจ้าทั้งหลายถือไว้แล้วนี้ สาธุ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ดังข้าพระองค์ขอโอกาส ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า ของเราทั้งหลาย แม้เสด็จปรินิพพาน ไปนานแล้วด้วยดี แต่ยังปรากฏอยู่ ด้วยพระคุณทั้งหลาย อันข้าพเจ้าทั้งหลาย พึงรู้ได้ โดยความเป็นอตีตารมณ์ ขอพระองค์ จงทรงรับ เครื่องสักการะทั้งหลาย อันข้าพเจ้าทั้งหลาย ถือไว้แล้วนี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ อ่ะ ออกไปบัดนี้ ย่างรอบเวียนสะก่อนเด้อจังจังไต่ บ่มันไต่รถเด้ มันมันสิย่อยใส่ สิย่อยใส่พื้น รอบแรกรอบแรกว่าอิติปิโสกันเด้อรอบที่สองสวากขาโต รอบที่สามก็จะสุปฏิโนแล้วไต่ข้างนอกพุ่นละ วางแห้งรถ เดี๋ยวลงไปแล้วก็จะไต่ อืม ว้าย อืม แห้งแห้งเด้อ นะ อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ วาคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอ